สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ตูนก็จะมาพูดถึงเรื่องการขอรับเงินสงเคราะห์คนพิการต้องทำอย่างไรบ้าง คนพิการหรือครอบครัวคนพิการที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน มีภาวะยากลำบาก อยู่ตามลำพัง ฐานะยากจน และไม่มีรายได้ สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ โดยขอรับเป็นสิ่งของ หรือขอรับเป็นเงินช่วยเหลือ ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง โดยที่คนพิการต้องมีคุณสมบัติตามที่กล่าวมาข้างต้น ในส่วนเอกสารประกอบการยื่นขอรับการช่วยเหลือ 1. แบบสอบข้อเท็จจริง ผู้ประสบภัยสังคม 2. บัตรประจำตัวผู้พิการ 3. บัตรประชาชน 4. ทะเบียนบ้าน 5. สำเนาหน้าเล่มบัญชีธนาคาร 6. หากเคยมีการเปลี่ยนชื่อ สกุล ต้องแสดงหลักฐานด้วย ขั้นตอนการจ่ายเงินช่วยเหลือ 1. ยื่นคำร้อง 2. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการลงพื้นที่สำรวจ 3. คณะกรรมการพิจารณา 4. หากผ่านเกณฑ์ จะทำการมอบเงินสงเคราะห์ 5. หากไม่ผ่านเกณฑ์ จะมีการชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่ผ่านเกณฑ์กับผู้ยื่นคำขอ 6. เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลลงระบบ และติดตามการช่วยเหลือเป็นระยะระยะ สถานที่ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือ กรุงเทพมหานคร ยื่นที่ ศูนย์บริการคนพิการ กรุงเทพบ้านราชวิถี ศูนย์บริการคนพิการ กรุงเทพสายไหม มีนบุรี อ้อมน้อย ลาดกระบัง ส่วนภูมิภาค สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนช่วยเหลือสังคม 1300 ทั่วประเทศ สายด่วนคนพิการ 1479 เฉพาะเขตกรุงเทพมหานคร สายด่วนศูนย์บริการคนพิการ กรุงเทพมหานคร โทร 02 354 3388 ต่อ 701 ถึง 703